สวัสดีครับ วันนี้ร้านกุญแจด็อกเตอร์ไทม์สาขาโรบินสันร้อยเอ็ดได้มาโปรแกรมกุญแจรีโมทในรถ Suzuki ciaz นะครับ ปีประมาณปี หกสิบเอ็ด นะครับตัวนี้เราโปรแกรมเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมานะครับ test ระบบรีโมทให้ดูนะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับรีโมทใช้งานได้นะครับเรามาลองระบบ immo นะครับ สังเกตดูที่รูปกุญแจนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับ เป็นอันสมบูรณ์แบบนะครับ ทั้งรีโมททั้งระบบ immo นะครับสำหรับดอกที่เราโปรแกรมขึ้นมาใหม่ ตัวนี้เป็นดอกเดิมของลูกค้านะครับ test ระบบรีโมทให้ดูนะครับ ล็อกนะครับ unlock นะครับรีโมทใช้งานได้นะครับ ทดสอบระบบ immo นะครับ ใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมนะครับ เป็นอันเสร็จขั้นตอนนะครับ สนใจทำเพิ่มกุญแจรีโมทระบบ immo ทุกรุ่นทุกระบบโทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ หก สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง ช่างชัยยโสธร ขอบคุณครับ